ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีชายชลที่เป็นของไทยเราแท้ๆนะคะเพื่อนๆค่ะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่ที่เข้ามาเลี้ยงใหม่นะคะจะไปเจอชายชลที่เป็นของจีนนะคะเขาจะมีมูลค่าที่ถูกกว่าของไทยเรานะคะและเพื่อนๆจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าบอนสีชายชลที่เป็นของไทยเรามีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะนี่คือบอนสีชายชลที่เป็นหนึ่งในดวงใจที่พวกเรากำลังติดตามกันอยู่ตอนนี้นะคะตามพี่ภรเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆบอนสีชายชลที่ของพี่ภรเนาะค่ะที่เป็นของไทยเราเนาะค่ะพี่ภรก็จะเลี้ยงตัวนี้ไม่น่าจะประมาณสัก 5-6 เดือนนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อายุ 5-6 เดือนนะคะนี่เขาก็จะสวยค่ะป้ายที่จะออกมาเล็กๆเนี่ยเขาจะป้ายเล็กออกมานะคะคือไซส์แม่ค่ะนี่คือลงหัวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือบอนสีชายชลเราสีจะเด่นชัดนะคะเพื่อนๆค่ะอายุราวๆ 5-6 เดือนนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะอายุราวๆ 5-6 เดือน นี่น้องคนนี้ก็จะอ่อนลงมาสักนิดนะคะ น้องคนนี้ก็จะอยู่ราวๆ 4-5 เดือนนะคะนี่พี่ภรก็ไม่ได้จำวันที่ที่เริ่มเลี้ยงไว้เนาะลูกสาวพี่ภรจะแบ่งปันเพื่อนๆไปและพี่ภรก็เลยขอไว้นะคะก็เลยขอไว้ดูหน่อยอย่าเพิ่งปล่อยไปหมดหลายพี่ภรบอกอย่างนี้นะคะก็เลี้ยงดูเลี้ยงไว้นะคะ เป็นบอนสีที่พี่ภรเลี้ยงอายุประมาณราวๆ 4-5 เดือนนี่ตัวนี้อีกนะคะเพื่อนๆใบเขาจะป้ายสวยทั้งสองใบนะคะ ต้นนี้คือใบเขาจะป้ายสวยทั้งสองใบ และใบที่3หลอดที่3ก็ป้ายแดงขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่คือบอนสีชายชลเราจะเด่นชัดเลยนะคะค่ะจะเด่นชัดขึ้นมาเลยอายุราวๆ 4-5 เดือนนะคะตอนนั้นมูลค่าที่ลูกสาวพี่ภร เนาะแบ่งปันเพื่อนๆไป อยู่ยังไม่ถึงพันนะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงพันพี่ภรก็เลยขอไว้นะคะก็เลยขอไว้เลี้ยงยังไม่ถึง 5-6 เดือนดีนี่พี่ภรก็เลี้ยงได้ประมาณนี้พี่ภรเห็นเขาขาย2ใบแล้วก็หลอดหนึ่งนะคะเห็นเพื่อนไปทำคลิปมาเนาะที่ร้านเขาขายร้านขายต้นไม้นะคะ2ใบกับ1หลอดหลักหมื่นนะคะเพื่อนๆที่เขาขายกันเนาะค่ะนี่คือแสดงว่าพี่ภรได้มูลค่าเพิ่มค่ะนี่ต้นนี้ก็อายุไล่เลี่ยกันหลอดที่3กำลังจะขึ้นนะคะเพื่อนๆกำลังท้องอยู่ น้องคนนี้ป้ายมาแล้ว3ใบป้ายทั้ง4ใบค่ะ ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4จะป้ายหรือเปล่าคะเพื่อนๆป้ายก็คงจะป้ายน้อยค่ะจะลักษณะเด่นเขาจะแบบนี้นะคะเพื่อนๆบอนสีชายชลจะเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายพี่ภรไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะที่เห็นขาวๆนี่คือ หินภูเขาไฟเนาะค่ะหินภูเขาไฟลูกชายเอามาใส่ บอนกระดาษ ขาวกระดาษบอนกระดาษด่าง กับบอนหูช้างด่างเหลืองพี่ภรก็เลยหยิบมาใส่อยากให้สวยๆนะคะนี่คือไซส์เล็กที่พี่ภรเลี้ยงไว้ตอนนั้นพี่ภรเลี้ยงไซส์นี้แหละพี่ภรขอลูกสาวมาไว้ค่ะประมาณนี้แหละค่ะที่เอามาเลี้ยงได้ประมาณสัก 4-5 เดือนที่พี่ภรว่าค่ะพี่ภรขอลูกสาวไว้ประมาณเท่านี้แหละค่ะนี่ ค่ะ สักประมาณเท่านี้พอ 4-5 เดือนก็จะโตได้เท่านี้นะคะนี่คือไซส์ที่พี่ภรเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ นี่คือไซส์เล็กที่ขึ้นมาค่ะ ไซส์เล็ก บอนสีชายชลพี่ภรว่านะ ถ้าป้ายมันก็จะป้ายตั้งแต่เล็กๆนะคะบอนไทยถ้าเป็นชายชลไทยเรานะคะเพื่อนๆค่ะถ้าป้ายก็คือจะป้ายเล็กๆอันนี้ความโตยังไม่ถึงเหรียญบาทเลยนะเพื่อนๆค่ะประมาณเหรียญบาทค่ะ เนี่ยต้นนี้ประมาณเหรียญบาท2ใบ อันนี้ใบเดียวนะคะเพื่อนๆป้ายมานิดนึงค่ะเนี่ยถ้าเขาป้ายเขาจะป้ายตั้งแต่เล็กๆนะคะเพื่อนๆบอนสีชายชลนี่พี่ภรให้ เพื่อนๆดูว่านี่คือบอนสีชายชลที่เป็นของคนไทยนะเพื่อนๆค่ะบอนสีชายชลที่เป็นของไทยเรา ไม่ใช่ของจีนนะคะค่ะถ้าของจีนพี่ภรเห็นเล็กๆยังจะไม่มีป้ายจะยังไม่มีป้ายนะคะค่ะแต่ของไทยเราถ้าป้ายก็คงจะป้ายแต่เล็กนะคะ ถ้าเล็กยังไม่ป้ายนี้เรามาลุ้นป้ายข้างหน้ามาลุ้นแดงข้างหน้านะคะ ค่ะจะป้ายหรือไม่ป้ายก็ลองแล้วแต่โชควาสนานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วแต่โชควาสนา เนี่ยอย่างน้องคนนี้เนาะ <laughs> น้องตัวนี้ ป้ายขึ้นมาเลยค่ะหลอดที่5นะคะเพื่อนๆค่ะ หลอดที่5เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วลงหัวได้แล้วค่ะนี่ของพี่ภรก็ฟอร์มสวยนะคะเพื่อนๆนี่คือเนี่ยฟอร์มสวยถ้ามูลค่า4ต้นนี้นะคะ1 2 3 4เมื่อ4เดือนที่แล้วมูลค่าไม่ถึง 2,000 นะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อไม่ถึง 4,000 เนาะค่ะตีไปประมาณสัก 3,000 4ต้นที่แล้วเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วนะคะประมาณสัก 4,000 ค่ะที่พี่ภรเลี้ยงไว้ขนาดเท่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะมูลค่าประมาณเอาตีไป 4,000 อ่ะต้นละพันเนาะแต่ตอนนั้นราคาไม่ถึงพันประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วนะคะค่ะประมาณตีไป 4,000 ตอนครับผม พี่คุณยายอัดคลิปนะพูดคุยกับหลานนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวตอนนั้นประมาณ 4-5 เดือนขึ้นหลัง4ต้นนี้นะคะ4ต้นนี้พี่ภรมูลค่าเขาอยู่ประมาณสัก 4,000 และ ตอนนี้นะคะ4ต้นนี้น่าจะ 40,000 น่าจะได้นะเพื่อนๆค่ะเนาะบวกลบคงไม่มากนะคะพี่ภรก็ว่า 40,000 น่าจะได้เป็นการลงทุนที่คุ้มถ้าตอนนี้นะคะเพื่อนๆถ้าตอนนี้ถ้าไปวันข้างหน้าก็คงจะทันอยู่นะเพื่อนๆพี่ภรคิดว่าน่าจะทันอยู่นะคะคงยังไม่แกว่งเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆก็ตามหากันเยอะค่ะตามหากันเยอะถึงแม้จะเอาชายชลเมืองจีนเข้ามา มันก็คนละอย่างกับของคนไทยเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นของคนละอย่างกับเมืองไทยเราเนาะอันนี้พี่ภรมาให้เพื่อนๆดูนี่คือบอนสีชายชลเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ ความมีเสน่ห์ความสวยสดใสของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ ให้ดูดีๆนะเพื่อนๆค่ะ ให้ดูดีๆ บางครั้งบอนลูกไม้มันก็จะคล้ายๆชายชลค่ะ เนาะ ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆวันนี้พี่ภรจะให้ดูนางเสือดาวที่พี่ภรมีเนี่ยนะคะ นางเสือดาว ค่ะ ต่อด้วยนางเสือดาว ค่ะ ตอนนี้กระแสก็กำลังมาแรงอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนางเสือดาว ตอนนั้นพี่ภรก็ได้มานานแล้วค่ะต้นนี้ ได้มานานแล้วค่ะเขากำลังจะ มีหน่อนะคะ เพื่อนๆมีหน่อข้างๆนะคะกำลังขึ้นหน่อ น่าจะลงหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆแต่พี่ภรยังไม่ขุด พี่ภรยังไม่ขุดปล่อยเขาไว้ก่อน ก็จะมีตัวหนึ่งนะคะ นางเสือดาวตอนเล็กๆเนี่ยประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ค่ะ ใบเดียวกำลังแทงแตกยอดขึ้นมา นี่นางเสือดาวตอนเล็กๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีจุด นางเสือดาวตอนเล็กๆ นี่ก็คือ เพชรพันล้านตอนเล็กๆนี่ก็จะสีเขียวนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพชรพันล้านตอนเล็กๆก็จะสีเขียว เพชรพันล้าน ชายชลเล็กๆเนี่ยเพชรพันล้านตอนโตนะคะเพื่อนๆเมื่อวานพี่ภรก็ทำคลิปแล้ว แล้วก็เพื่อนบางคนถามว่าเพชรพันล้านมีต้นเล็กไหมพี่ภรก็เลยเอาให้ดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือเพชรพันล้านต้นเล็กนะ ค่ะ นี่เพชรพันล้านต้นเล็กค่ะ เขาจะเขียวๆนะคะเพื่อนๆเขาจะเขียวๆยังไม่ป้าย แต่ถ้าต้นโตก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เพชรพันล้าน ค่ะ สวยมากเพื่อนๆค่ะ เพชรพันล้านต้นโตนี่สวยมาก นางเสือดาว ชายชล นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย